สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการทุบข่าวแรงประจำวันนี้นะครับหายไปหลายวันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้งานยุ่งครับ หลายประเด็นครับน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นกรณีของอาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์แกนนำคนสำคัญของกลุ่มที่ออกมารณรงค์เพื่อให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งโดนคนร้ายบุกเข้าไปชกถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแต่วันนี้ครับล่าสุดที่ผมทราบมาก็คือพบตัวคนที่กระทำความผิดแล้วครับ ซึ่งแน่นอนว่าโทษของการชกต่อยกันเนี่ยในทางกฎหมายมันไม่ได้รุนแรงอะไรนะมันจ่ายเบี้ยปรับไม่กี่บาท เต็มที่ก็ 5,000 บาท อย่างน้อยๆก็อาจจะ500แล้วก็เลิกแล้วกันไปเพราะว่าไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงหรือว่าสาหัสอะไรนะแค่ชกต่อยธรรมดาแล้วก็แว่นหักก็อาจจะฟ้องเรียกให้จ่ายคืนค่าแว่นตามาถ้าอาจารย์วรเจตน์จะทำนะฮะ ก็คงมีสิทธิ์แค่นั้น แต่ก็ดีใจนะครับที่วันนี้ก็รู้อย่างหนึ่งว่าคนที่ไปต่อยอาจารย์วรเจตน์ในม.ธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ทหารเป็นประชาชนทั่วไปซึ่งรับไม่ได้กับความรุนแรงของอาจารย์วรเจตน์ซึ่งออกมาเคลื่อนไหวว่าต้องการที่จะแก้ไข อาญา 112 เรื่องเกี่ยวกับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ประเด็นเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยในสมัยปี 49 ประชาชนซึ่งเคยไปตำหนิติเตียนของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็โดนกาดนอกเครื่องแบบ มาตบมาต่อยเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดำเนินคดีให้แบบอาจารย์วรเจตน์นะครับก็สงสัยเหมือนกันว่ามาตรฐานมันอยู่ตรงไหน แล้ววันนี้นะครับประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดนะครับก็คือ เกี่ยวกับการแก้ไข รัฐธรรมนูญครับการที่ออกกฎเกณฑ์ว่าสสร.จะเป็นยังไงจะมีที่มาที่ไปยังไงบ้างนักข่าวหลายๆคนครับก็ไปถามคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เอ๊ะตกลงนายกคะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยจะมีการไปแตะระบบศาลไหม คุณยิ่งลักษณ์ก็ตอบสไตล์เดิมนะครับว่า เป็นหน้าที่ของสสร.นะคะไม่เกี่ยวกับปูอ๋อไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์แต่ว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะในความเป็นจริงคือต้องอย่าลืมว่าถ้ามีการกำหนดสเปคหรือว่าคุณสมบัติของสสร.บอกว่าให้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันจะหมายถึงว่า คนที่จะมาเป็นสสร.เนี่ยจะต้องมีฐานเสียงจากพรรคการเมืองมาก่อนเพราะฉะนั้นโอกาสน้อยมากครับที่คนทั่วไปที่เดินดินที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองหรือว่าไม่ได้เป็น คนที่ใกล้ชิดกับพรรคการเมืองจะได้เข้าไปเป็นคณะ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ปี 2555 ยากมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าวัดกันตามจำนวนสสนะครับยังไงเพื่อไทย และคนเสื้อแดงก็ยังมีโอกาสที่จะเข้ามานั่งในสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้สูงกว่าคนปกติอื่นๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นหัวหอกและเป็นแกนนำหลักของทั้งคนเสื้อแดงและเป็นนายกของพรรคเพื่อไทยตอบว่าแล้วแต่สสรเนี่ยมันก็ออกจะเบี่ยงประเด็นนิดหน่อย แต่เอาแล้วนะครับอย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้อย่างหนึ่งว่าเพื่อไทยเนี่ย เขามีนโยบายที่ต้องการที่จะยุบ ศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญครับ อาจจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับแต่ว่า เขาบอกว่าศาลสองศาลนี้เป็นศาลที่ไม่ยุติธรรมผมก็ไม่ทราบว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับใครเพราะว่าศาลก็ตัดสินไปตามรัฐธรรมนูญที่มีการเขียนกันออกมาและก็ตัดสินเพื่อประชาชนถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีศาลปกครองเนี่ย แล้วไปอาศัยแค่เพียงศาลฎีกาเพียงอย่างเดียวเนี่ยภาระหน้าที่การพิสูจน์เนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่มันก็ข้องใจในหลักของกฎหมายมหาชนซึ่งมันก็ต่างจากกฎหมายเอกชนขออภัยหลักของกฎหมายมหาชนซึ่งเกี่ยวกับการเมืองการปกครองกับกฎหมายแพ่งอาญาทั่วไป หลักพวกนี้มันต่างกันมากครับ เอาละนะฮะผมไม่พูดถึงรายละเอียดดีกว่าว่ามันมีความยุ่งยากแบบไหนเพราะว่าพูดไปเนี่ยก็คงฟังค่อนข้างเข้าใจยากนะครับ แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าวันนี้นะครับในศาลของเมืองไทยเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวแล้วนะฮะว่าคัดค้านกลุ่มที่คิดที่จะมาขอแก้ไขกระบวนการศาล เพราะอะไรนั่นหรอครับเพราะว่าถ้าหากว่าศาลนะครับมีการถูกแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองเมื่อไหร่นะฮะตาสีตาสาอย่างเรานะครับฝันไปเถอะครับว่าจะได้ความเป็นธรรมถ้าเกิดว่ามีลูกสส ลูกของสวหรือว่าลูกของนักการเมืองท้องถิ่นหรือว่าลูกของรัฐมนตรี ไปเหยียบเท้าใครเข้าแล้วถามว่าพ่อกูเป็นใครนะฮะแล้วเข้าสู่กระบวนการศาลซึ่งมีการแทรกแซงได้ในต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นพิมพ์เขียว ที่ทางพรรคเพื่อไทย หรือว่าแกนนำเสื้อแดงเสนอมาเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงครับ ความเป็นธรรมมันจะอยู่ตรงไหนเมื่อมันมีการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองอย่าลืมนะฮะว่าหลักมาตรฐานสากลของศาลทั่วโลกเนี่ยก็คือความเป็นอิสระที่ไม่มีการตรวจสอบ ขออภัยไม่ใช่การตรวจสอบความเป็นอิสระซึ่งไม่มีการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองเพราะว่าเขามีหน้าที่ที่จะตัดสินเอานักการเมืองเข้าคุกถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนระบบเป็นว่าให้ฝ่ายการเมืองมาตรวจสอบฝ่ายศาลได้ฝ่ายศาลจะกล้าไหมที่จะตัดสินให้ฝ่ายการเมืองเข้าคุก ผมว่าคำตอบนี้คุณคงรู้อยู่ในใจแล้ว สำหรับวันนี้นะครับประเด็นร้อนที่ผมจับมาก็สำหรับคนที่ชอบข่าวหนักๆก็คงชอบสำหรับคนที่ชอบข่าวเบาๆก็คงไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าจะหาประเด็นที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ